โอ้โหเยอะมาก อืม อืม พี่น้องเคยไข้หวัดสายพันธุ์ AB บ่จ้ะแม่นวลไข้ มันคือเมื่อยคักแต่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะ วันนี้ได้เมนูแซ่บๆพามากินตำซั่วหอยแครงเต็มถาดอาญะเลยพี่น้องค่ะหลายหลาย มานะคะแซ่บๆนำกันยายนวลเฮา
ปูก็มีจ้ะพี่น้องจ๋า
ลุย
ว้า เจ้ายานแพ้ข่อยบ่ยาย
เป็นได แอน
เจ้าคือเอาอลังก็ข่อยแท้
สั่งมาใหม่ สั่งมาใหม่ยันแพ้ยายนวลพี่น้อง
ยานแพ้เจ้โอ้ยมาจ้ะพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆน้องแพนแม่นวลจ้ะผักเฮาหลายๆผักกาดหลายซื้อเลยจ้ะมื้อนี้บักเขือนำ
อร่อยอ่ะ อีกระปู
อีกะปูเอ้ยเอิ้นม่วนๆแหน่
เอาภาษาเฮาเอิ้นอีกระปูเนาะ
บ่ หอยแครงจ้ะพี่น้องค่ะ
คุณปู่
เอ้ยคุณปู น้ำฉ่ำๆเลยค่ะพี่น้องค่ะกินตำจ้ะมื้อนี้ อืม ปูจ้ะ อู้ไข่เต็มเลยแพท อืม อร่อย บ่เข้มปีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
เส้น เส้นสามห่อ
จำพ่อมันหลาย เต็มถาดเลย
สองห่อเป็นกินบ่อิ่ม
แสดงว่ายำไม่อิ่ม ไม่ใช่สาม พี่น้องขามาแซ่บๆน้องแพนน้ำแม่นวลแล้วจ้าขอบคุณจ้าที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์อยากให้กินหยังแนะนำบอกได้เลยจ้าพี่น้องจ๋า
ถ้ามีเดี๋ยวจัดให้นะคะ
อืม มะเขืออ่อนๆจ้ะพี่น้อง พี่น้องเคยไข้หวัดสายพันธุ์ AB บ่จ้ะแม่นวลไข้ มันคือเมื่อยคักแต่พี่น้อง
เมื่อยบ่
ขนาดไข้เศร้าแล้วแม่แพทย์เมื่อยหันใจบ่อิ่มแม่จ้ะ
คล้ายๆโควิดบ่
เดินแน่ มันกินปอดอยู่บ่แพทย์มันคือเมื่อย
เขาก็ว่ามันเป็นอยู่นะ
กินบกปอดอยู่บ่พี่น้องจ้ะ
มันไอเนาะ
พี่น้องเคยไข้ไปจ้ะ <laughs> แต่อย่าไข้เด้อจ้ะถามมึงซื่อๆ เขาเชื่อผู้เป็นมาแล้วกับนี่
ไอบ่เซาว่าติ
เศร้าแล้วแต่ว่ามันมีไอจ้ะไอแบบบ่เศร้าเลยแม่จ้ะ
หรือว่ามันบ่ให้เซาดีจั่งซี้บ่
บ่รู้คือกันแต่มันไอมันก็สิเซาไปเรื่อยๆอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันคือใช้เวลา
แต่มันเมื่อย มันเป็นไวรัส
ยานแต่มันกินปอดไหมแพท
มันบ่คือไข่ธรรมดา
คิดไปเนาะจ้ะจิตตก มันเมื่อย เสียงานแน่กับเมื่อย เดินแน่กับเมื่อยจ้ะพี่น้องคะ ไม่ได้จิตตกหรือว่ามันได้เศร้าดีกับบ่รู้เนาะจ้ะ
เผื่อมีผู้รู้บ่
จ้ะเผื่อมีผู้รู้เนาะ ว่ามันเป็นจังไดเฮาจิตตกนะ ผักเกษตรจ้าจ้ะ
ม่วนค่ะปุ่นก่อนแล้วสิจัดการนั้น หอยแครงเลยพี่น้อง
ข้าวปุ้นก็แซ่บ หอยแครงแกะที่หลังบ่
หอยแครงโลหนึ่งแต่มันน้อยหน่อย
หวานเนี่ยแพท มันสดบ่แพทซื้อมาใหม่ๆเห็นบ่ หวานหวานจ้ะพี่น้องจ้ะ
แกะกองกันกันไปกัน มาเด้อพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกัน ไม่ได้กินโดนหรอหอยแครงหน่อย
แซ่บ กินแต่หอยแครงไงบ่ ก็เจ้าสิแกะแล้วก็สิไปกินเบิดซะบ่เนาะพี่น้องค่ะ
ว่าซั่นบ่
ผักอันนี้แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องมักคือแม่นวลบ่ อันไหนแม่นวลบ่มักว่าติ
มันกรอบ
พี่น้องไว้จะหยำเก็บเก็บ มันแซ่บมันไปเยอะมันไปเองติดปากแพทเดี๋ยวปรับปรุงให้จ้าพี่น้องจ้า
บางทีกับข้าวมาอื้อหือกันนี่พี่น้องมันไปเองจ้ะ บ่ได้ตั้งใจบอกเดี๋ยวมันจะมันออกไปตอนไหน
มันหลุดออกไปเอง
ตอนมาให้ในเฮ็ดคลิปก็บ่เป็นเลยเนาะ
โอ้หอยคือหวานแต่แพท
พอเฮ็ดคลิปเดี๋ยวมัน
กินดูตะดูบ่ะ
มันเลย
ความแซ่บได้ออก
ไปเอง
อันนี้ปูจ้ะ ปูดอง บ่เข้มหลายเด้อจ้ะพี่น้องค่ะแต่เข้มหลายก็กินบ่ได้อันนี้มันพอดี
ไม่เค็มเลยอ่ะเนาะยายเนาะมันนัว
นัว แซ่บเลยแบบ
โลนึงอ่ะแกลงไปเจ้า
โลนึง โล ข่อยฝากกินก็มันสิเบิดเวลาก่อน ติดนิสัยกินเปล่าจ้ะพี่น้องค่ะยานอาหารเหลือ แซ่บน้ำเหรอจ้ะ น้องแพทย์ไหนเฮ็ดคลิปแค่13 นาทีจ้ะพี่น้อง
มันโหลดยากพี่น้องค่ะ
เป็นว่าก็เลยเปล่ากินยามมาอิ่ม หวาน กรุบกรุบพี่น้อง หอยแครงหน่อยลองตำมึงได้จ้ะก็แซ่บค่ะ
น้ำปลาร้านัว
เขาพริกเขาเกลือจ้ะ อร่อย ขอบคุณเบิร์เลยจ้ะ ขนมจีน3ห่อเบิร์เลยจ้ะพี่น้องค่ะ
ขนมจีนไม่ได้ใช้อยู่2เจ้านะคะของพี่หมวยกับของพี่ตั้ม
จ้ะพี่น้องจ๋า
ส่วนผู้ใดอยากกินไข่ลูกอ่ะ มาพี่น้องค่ะ ช่องแพทเลยค่ะ
แพทไหนอ่ะ
แพตตี้
แพตตี้
กินกับแพทนี่แหละ
แพตตี้ซีอีสานมากินกับแพท ช่อง
กินกับแพทค่ะ
จ้ะพี่น้องค่ะ เหมือนวันหายใช้ยาเป็น เป็นไม่เป็นแพตตี้ซีอีสาน จะร้องเพลงเป็นปะ
บ่
พี่น้องคะแม่น้องก็ร้องเพลงบ่เป็น ลูกก็ได้เลยแม่ หวาน หอยแครงหวานแบบ
มันสดนะ มันก็เลยหวาน
ดูดก็บ่ดูดบ่หอยจูบ <laughs> พี่น้องจ๋า
นัว
ดูดจุ๊บไปนึง
หน่อยๆกับมันดีด้วยล่ะ
มันแซ่บนัวจ้ะ โอ้มันไปหนาแพท แต่ยังกินแล้วจ้าพี่น้องจ๋า
ถ้ามันดูด
มันแซ่บๆแล้วแม่นวลน้องแพทจ้า พี่น้องทั้งฟังไทยฟังลาวทั้งต่างประเทศมาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่มาเป็นกำลังใจจ้าที่รับชมและคอมเมนต์มาพูดคุยกันเนาะจ้าพี่น้องจ๋า
ถามว่ามันดูดแนะนำหอยแครงใหญ่พี่น้องค่ะ
อันนี้ก็แซ่บด้วยจ้ะ
จะเป็นมาหอยแครงหน่อยดิจ้ะ
หวาน มันไหนเขาพี่เขาเกลือบ่แม่นหยังดอก ส่วนน้ำพี่น้องเพิ่น พี่น้องบอกให้แม่นวลส่วนน้ำตลอดได้แพ้ด้วย
หอยแครงใหญ่มันต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
กะหล่ำจ้ะพี่น้องค่ะ อันนี้หูอยู่นี่กะหล่ำ หวาน
อ๋อ
เป็นว่ากินเพื่ออยู่ได้จ้ะพี่น้องจ๋า
กรอบ
จับ
กระดานนี่มาค้างได้พี่น้อง
เป็นว่ามันกรอบ
มันเนาะ
โอ้กินเอากินเอา
อันนี้พิกัดในโลตัสนะคะ มีคนถามมาเยอะอยู่ไปซื้อในโลตัส75 บาท
อ๋อ กินได้หลายคนที่แซ่บแท้เนาะ
แต่ยุ่มเด้
หวาน
ไม่ยากกัน
หอยแครงหน่อยแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง หวานจ้ะ ไม่ต้องลวกสุกเกินจ้ะพี่น้องค่ะ เรื่อยหวาน โอ้ผักมา สุดยอดจ้ะ อ๋อ มั่งไปน่ะ
สิเอาจนเบิดเลยบ่ฮะ
อือฮะ หวาน
โลหนึ่ง โพดแล้ว พี่น้องถามว่าทำไมน้ำถึงเยอะ
วิธีล่ะ พี่น้องบอกว่าคือวิธี
ใส่ตามปกติ แต่เฮาใส่ปลาแดกหลายขึ้นจักหน่อย เดี๋ยวบัดนี้เฮาเติมน้ำต้มสุกพี่น้อง มันสิบ่เค็ม
จ้ะ เพราะว่าพี่น้องบอกว่าบ่อยากกินเค็มหลายแหม
เราเติมน้ำ ใส่น้ำ ใส่ปลาแดกเลยเป้าที่เฮากะไว้จักหน่อย แล้วเฮาก็เติมน้ำต้มสุกพี่น้องค่ะ น้ำมันก็จะหลาย
ก็บ่ได้ใส่ปลาร้าหลายแม่นบ่
เพราะว่าถ้าไม่ใส่ปลาร้าเลยเป้า แล้วใส่น้ำเข้าไปมันก็จะจืด มันสิบ่นัวพี่น้อง
ตามปริมาณจ้ะพี่น้องจ้ะ กินหอยแครงจ้ะพี่น้อง
แต่ซุมนี่สิออกมักนัว นัวลึก
มะเขือจ้ะ
เผ็ด เผ็ดหวานนัว รสชาติแพทกับแม่กินนำกันได้จ้ะ
เอาเบิดเลยดิ
แซ่บ เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า